สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT และ Advice แหล่งรวม IT ราคาถูกใจ
สวัสดีครับพบกับผมนาย...อั๊ยซ์และ OverclockZoneTV ในวันนี้นะครับ เรื่องราวในวันนี้ครับเป็นการแกะกล่องเหมือนเดิมครับเป็นชุดน้ำชุดนี้ครับ เคยเกิดข้อพิพาท ระหว่าง ตัวผมเอง กับหลายๆคนที่ ค้นหาความรู้เข้ามานะครับผมเรียนอย่างนี้ครับณตอนนั้นเนี่ยผมดูข้อมูล2ตัวนี้พร้อมๆกันนะฮะ ผมจำไปจำมาพูดผิดนะครับก็ไม่มีใครท้วงติงเนื่องจากว่าผมเป็นคนหาข้อมูลของผมเอง ว่าคนอื่นไม่ได้ครับนอกจากตัวผมคนเดียวนะครับวันนี้ครับ ทาง Corsair เห็นว่าเฮ้ยไอ้มันไม่ใช่ อันนี้ไอเป็นอย่างนี้ 80i เป็นแบบนี้ 100i เป็นแบบนี้ก็เลยหยิบยกตัวนี้มาให้ดูกันก่อนเลยครับสำหรับ Corsair H100i HYDRO SERIES H100i เนี่ยเป็นอีกหนึ่งชุดน้ำที่มีความน่าสนใจนะครับตอนนั้นเราทำการรีวิวเคสหรือว่าเป็นคอมเซ็ต จาก Corsair นะครับ มันมาพร้อมกับชุดน้ำ H80i นะฮะไม่ใช่ H100i นะครับความต่างของมันเลยอย่างชัดเจนโดยสิ้นเชิงนะครับก็คือในเรื่องของหม้อน้ำหรือว่า Radiator H80i เนี่ยจะเป็นหม้อน้ำตอนเดียวนะครับส่วน H100i จะเป็นหม้อน้ำ2ตอนเข้าใจนะครับ แล้วมาดูกันครับอย่างแรกเลยครับ คู่มือ1เล่มครับในการติดตั้งแล้วก็ใช้งาน H100i ตัวนี้ อุปกรณ์ติดตั้งตัว Water Block นะครับ ก็จะเป็นรองรับ CPU Intel AMD ชิ้นส่วนทุกๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นขาล็อกตัว Water Block เอง นะฮะ หรือว่าจะเป็นพวก สกรูอะไรต่างๆเนี่ยเป็นสีดำทั้งหมดเลย สวยงามแล้วก็ดุดันอย่างแน่นอนครับเข้ากับชุดน้ำของ H100i ทั้งหมดที่เป็นสีดำพัดลมครับเป็นพัดลมจากทาง Corsair SP 120L รอบการทำงานของมันก็คือ 2,700 รอบนะครับเป็นพัดลม ball bearing นะฮะใบสีเทา ตัว body มันเป็นสีดำนะครับ12 โวลต์ 0.36 แอมป์นะครับ 2,700 รอบนะครับให้มา 2 ตัว ทีนี้ครับ เป็นชุดน้ำและ ชุดน้ำก็คือเป็นชุดที่เป็น non maintenance นะครับเป็นระบบปิดมาให้เลยจากทางโรงงานเขา ตัว water block ตัวสายยางตัว radiator หม้อน้ำเนี่ยติดกันหมดเลย นะฮะ เดี๋ยวเราแกะออกมาจากถุงก่อน ระวังสักนิดนึงครับ ตัวหม้อน้ำนะครับ radiator เนี่ยเป็นอลูมิเนียมทั้งฟินระบายความร้อนแล้วก็ฝาข้างทั้ง2ด้าน นะครับขนาดของหม้อน้ำนะครับ ความยาวด้านนี้ครับ275มิลลิเมตร ความสูงครับ122มิลลิเมตร และความหนาด้านข้าง27มิลลิเมตร นะครับอันนี้คือสัดส่วนของหม้อน้ำตัวนี้ สามารถติดตั้งพัดลม ขนาด120มิล ได้ฝั่งละ2ตัว ดูทิศทางเอาครับว่าจะดูดฝั่งไหนนะครับ จะเป่าฝั่งไหนเลือกเอา มาดูด้านนี้ครับด้านของสายยาง สายยางเนี่ยเป็นยางจริงๆนะครับความยาวของสายยางทั้งสองเส้นนี้1ฟุตหรือว่า30เซน เป็นยางแบบท่อยางจริงๆนะครับเป็นท่อยางที่เป็นใยถักรอบๆอีกทีหนึ่งสามารถบิดงอได้เยอะพอสมควร นะครับแทบจะไม่หักเลยนะฮะ ท้ายครับ เป็นตัวพระเอกเลยก็คือเป็นตัวปั๊มนะฮะ ปั๊มตัวนี้ก็คือเป็นปั๊มติดกับตัว water block เลย ครับ ด้านบนของตัวปั๊มเนี่ย มีโลโก้ Corsair ในส่วนของโลโก้ Corsair นะครับมีไฟ LED สีขาวขึ้นมาสวยงามครับ ตัวของปั๊มเนี่ยนะฮะเวลาเสียบปลั๊กทำงานแล้วแทบจะไม่มีเสียงรบกวนเลยนะครับในเรื่องของปั๊ม ขนาดของตัวปั๊มนะครับหรือว่า water block เนี่ยกว้างคูณยาวไปเลยนะครับเป็นจัตุรัส 6.5 เซนนะครับทั้ง2ด้าน ความหนาครับ 3.3 เซน นะฮะความหนาหรือว่าความสูงของตัวปั๊ม water block นี่เอง ฐานทองแดงนะครับในส่วนหน้าสัมผัสที่อยู่ระหว่าง ตัวบล็อกกับตัว CPU นะครับเป็นทองแดงทั้งหมด ขัดผิวมาถือว่าค่อนข้างเรียบพอสมควรนะครับมีสกรูยึดทั้งหมด8ตัว นะฮะ Corsair ให้ซิลิโคนเป็น silver ซิลิโคนมาด้วยนะฮะซิลิโคนเงินนั่นเอง ข้อต่อจากตัวบล็อกนะครับไปที่สายยางเนี่ยสามารถ บิดงอได้ นะครับปรับได้ว่าเราจะเลือกให้สายยางเดินทางไปทางไหน นะครับค่อนข้างอิสระพอสมควร ปลั๊กไฟเลี้ยงนะครับเอาปลั๊กที่ทำให้ตัวปั๊มทำงานก่อน ใช้เป็นสาย power SATA ครับ1หัว แล้วก็มี3 พินสำหรับพัดลมครับเส้นนี้เนี่ยเอาไว้วัดค่าอุณหภูมินะครับของตัวน้ำแล้วก็มีปลั๊ก2ปลั๊กตรงนี้ครับเป็นไฟเลี้ยงที่ไปเลี้ยงให้กับพัดลม2ตัวเสียบปลั๊กพัดลมที่ตัวปั๊มเพื่ออะไรนะครับนี่ครับทางฝั่งนี้มีปลั๊กสำหรับเสียบสาย Corsair Link นะครับสาย Corsair Link เอาไว้ทำอะไร Corsair Link ครับเอาไว้ทำการปรับรอบพัดลมดูค่าอุณหภูมิได้นะครับผ่าน Corsair Link แล้วก็มีลำโพง buzzer ครับเอาไว้เตือนเวลาอุณหภูมิมันร้อนๆ ในเรื่องของการติดตั้งครับ support เอาฝั่ง Intel ก่อนนะฮะ1155 1156 1366 2011 นะครับเขาบอกว่า เหมาะสมมากครับกับ Intel Ivy Bridge E นะฮะเพราะมันร้อนเหลือเกิน H100i เอาอยู่ครับส่วนทางฝั่ง AMD ครับ AM2 AM3 FM1 นะครับสำหรับ AMD ลองดูครับ เร็วๆนี้อย่างแน่นอนในส่วนของการทดสอบนะครับไปดูผลทดสอบได้ที่หน้าเว็บของเราในส่วนของการรีวิว วันนี้ครับผมและทีมงานทุกคนต้องขอบคุณทางบริษัท Corsair Thailand ครับที่ส่งเจ้า H100i HYDRO SERIES ตัวนี้มาให้กับเราได้ทำการแกะกล่องและส่งมาทดสอบกัน ครับไม่ผิดแล้วนะครับตัวนี้ H100i นะฮะตอนเดียวเป็น H80i ลากันไปก่อนครับพบกันเทปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ